ได้มีปัญหาอะไรเลย อาจารย์ยาลลุดดินนำเสนอไปชี้แจงไป ผม นำเสนอไปผมไม่ต้องยกอาจารย์อามัดหรอกเพราะผมกับอาจารย์อามัดเนี่ยเหมือนกันผมบอกตรงนี้เลย แต่ สังคมมุสลิมเราอะ มันต้องอยู่บนบรรทัดฐานของตะอาวานูอะลัลบิรริวัตตักวา นั่นก็คือด้วยกับการชี้แจง ถ้าสมมุติว่าขึ้นเวทีมาแล้วมาโต้กันนี่สลัฟไม่มีนะครับ ไม่มีนะฮะพี่น้องแต่ถ้าสมมุติว่า ชี้แจงเนี่ย ไม่มีปัญหา อ่ะชี้แจงไปหนึ่งสองสามสี่ ชี้แจงไปหนึ่งสองสามสี่ไม่มีปัญหาเลยครับ แต่ถ้าขึ้นมาโต้กันเมื่อไรเนี่ย เสีย ใช่ไหมอาจารย์ ครับมีแต่เสียกับเสียครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือสิ่งที่มันอยู่ในใจผมพี่น้องถามผมนะผมขายปาท่องโก๋อยู่นะอาจารย์มีคนนะไปถามผมยันร้านนะว่าเอ๊ะแล้วก็วันนี้นี่มันยังไงกันเนี่ย ผมบอกมันไม่ได้มีอะไรเลย บรรทัดฐานของสังคมบรรทัดฐานของศาสนามันมี ใจอ่ะใจเราเป็นยังไง เช็คเนียดของเราให้ดีนะ เช็คใจของเราให้ดี และทุกคนต้องไปตอบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ผมบอกแล้วมันไม่ได้มีอะไรเลย ใช่ไหมยีบู แค่นั้นเองครับ คือยีบูกับผมนะสนิทกัน ไม่ได้มีปัญหา เพราะฉะนั้น ถ้าจะชี้แจงสมมุตินะสมมุตินะวันหนึ่งอาจจะมีอัลลอฮฺตะอาลาอาลัมผมเนี่ยแหละจะเป็นเจ้าภาพเอง เอาเงินเข้าสู่เราครับ ง่ายไหมล่ะอีบู อ่า อ่ะชี้แจงไปชี้แจงไปผมแล้วผมส่วนตัวผมเองผมจะไม่เชิญแค่นี้หรอกนะผมจะเอาให้เยอะเลย อ่าแค่นี้เองครับนี่คือสิ่งที่อยู่ในใจ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้มีอะไรเลยพี่น้องครับ แต่ผมนะกลัวว่าฝนจะตกอาจารย์อามัดเชิญครับ